ความจริงก็รู้กันอยู่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ช่วงพิษณุโลกบ้านเราพาคุณผู้ชมมาชิมนี่เลยองุ่นนะคะอันนี้เป็นองุ่นไร้เมล็ดอยู่บนพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนี่เองบนถนนอุตรดิตถ์พิษณุโลกหรือว่าพิษณุโลกอุตรดิตถ์ก็ได้นะคะห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรเองลูกเขียวๆแบบนี้ยังชิมไม่ได้นะคะแต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมด้านในเพราะว่าสวนที่นี่กว้างขวางมากทีเดียวแล้วก็มีหลายสายพันธุ์มีถึงเจ็ดสายพันธุ์นะคะรสชาติต้องถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับที่พิรามวัลเลย์ค่ะ
เคยเป็นใคร อย่าให้เขาสงสัยเรื่องที่ผ่านมา
สำหรับไร่องุ่นที่นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังเริ่มที่จะออกสีแล้วนะคะอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นี้ก็จะสามารถรับประทานได้แล้วล่ะค่ะมีตั้งให้เลือกกันมากมายถึงเจ็ดสายพันธุ์ทีเดียวนะคะ ซึ่งทุกสายพันธุ์ก็เป็นพันธุ์ที่ไร้เมล็ดและที่สำคัญค่ะ ไร้สารเคมีหมดเลยนะคะสำหรับไร่องุ่นที่นี่ค่ะ
วันหนึ่งฉันคงจะชินกับการไม่เหลือใคร ดูแลเขาให้ดีๆถ้าเธอนั้นทำได้ จะคอยเอาใจช่วยเธอตลอดเวลา ใจจริงๆก็ซึ้งอยู่ที่เธอยังดีกับฉัน
นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก
แต่ก็หวั่นกลัวเธอมีปัญหาจึงเตือนเอาไว้ว่าอย่าให้เขารับรู้ว่าฉัน
ไร่องุ่นพิรามวัลเลย์นะคะ ชุดนี้ชุดครึ่งกิโลกรัมค่ะ ก็สามารถนำองุ่นแต่ละพันธุ์ทั้งเจ็ดสายพันธุ์เนี่ยมาอยู่ในกล่องนี้ได้เลยนะคะแล้วก็นำไปเป็นของฝากแพ็กเกจน่ารักแบบน่ารักแบบนี้นะคะแล้วก็รสชาติ เยี่ยมทีเดียวค่ะ
วาดหวั่นไม่ไว้ใจในที่สุด แล้วจะผ่านหมดรักและจากลาและเธอจะเสียใจ หากว่าเขามาแปรเปลี่ยนไป รู้ไว้นะทิ้งฉันซะเราควรจะจบแล้ว
เห็นเจ้าองุ่นสีเขียวๆแบบนี้นะคะบางพันธุ์ก็รับประทานได้แล้วเช่นกันหรือว่าลูกที่เล็กไม่ได้ขนาดนั้น ทางที่นี่เขาก็จะตัดทิ้งออกไปนะคะแล้วก็บางส่วนก็จะมีคนมารับ ไปเพื่อที่จะนำไปทำเป็นองุ่นดองเปรี้ยวๆเหมือนที่เราเคยเห็นกันตามรถขายผลไม้ทั่วไปนะคะ
ผ่านมา เพราะเขาอาจหวาดหวั่นไม่ไว้ใจ
โดยในตอนนี้นะคะองุ่นก็ถือว่าเป็นผลไม้ยอดนิยมสามารถนำไปรับประทานได้ทุกที่ค่ะแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้ด้วยนานด้วยนะคะเป็นการรักษาคุณภาพของผลไม้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่เน่าง่ายด้วยค่ะ
เขาสงสัย เพราะเขาอาจหวาดหวั่นไม่ไว้ใจ
หลายคนยังไม่ค่อยทราบว่าที่นี่เป็นไร่องุ่นนะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาได้เที่ยวชมกัน พอรู้แบบนี้แล้วนะคะ พิษณุโลกบ้านเราก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมไร่องุ่นที่นี่นะคะ ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกเพียงประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางโดยเส้นทางพิษณุโลกอุตรดิตถ์ สักนิดเดียวออกจากตัวเมืองเท่านั้นก็จะสามารถมารับประทานองุ่นที่นี่ได้แล้วนะคะ หรือว่าจะซื้อหาเป็นของฝาก ไปฝากเพื่อนร่วมงานหรือว่าครอบครัวของตนเองก็ได้ค่ะ
รู้ว่ารู้เธอรู้เอาไว้เธอกดลิฟท์ที่ไรใจฉันร้อนเผา อยากให้เธอรู้เธอรู้เอาไว้เธอออกจากลิฟต์เมื่อไร ใจฉันเศร้า
จากที่เราเดินทางกันมาวันนี้นะคะ บนถนนอุตรดิตถ์พิษณุโลกหรือว่าพิษณุโลกอุตรดิตถ์เส้นทางนี้นะคะ เดินทางมาใกล้นิดเดียว แต่วันนี้ที่เดินทางมาคงจะไวสักนิดนึง เพราะว่ายังชิมได้ไม่เต็มอิ่ม มีบางสายพันธุ์เท่านั้นที่มันสามารถทำให้เราชิมได้แล้ว แต่บางสายพันธุ์ก็ยังอยู่ในลูกเขียวๆแบบนี้นะคะ อีกประมาณสักสองสัปดาห์นั้นก็รับประทานได้แล้วค่ะ ใครที่ชอบรับประทานองุ่นนะคะ ทั้งไร้เมล็ดไร้สารเคมีที่นี่นะคะ ไร่องุ่นพิรามวัลเลย์ค่ะบนถนนพิษณุโลกอุตรดิตถ์ห่างจากตัวเมืองประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะเลยว่าจะถึงไร่องุ่นพิรามวัลเลย์แล้ว อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบรับประทานองุ่นแบบนี้มากันได้ค่ะที่นี่ สำหรับวันนี้พิษณุโลกบ้านเราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่จะคอยคนที่ไม่รู้จักและอยากเข้าไปชิดใกล้ก็ฉันนั้นฝันถึงเธอ และอยากเผยให้เธอได้รู้ความในใจ โอ้ ทุกวันฉันหวังจะได้เจอ ได้ขึ้นลิฟต์ไปกับเธอ แล้วบอกเธอให้รู้ว่ารู้เธอรู้เอาไว้เธอก็